โสดแต่น้อยจนใหญ่เนาะ
โดย
เออโต
คิดอยากมีอยู่บ่ซะ
อยากมีคือกันแต่บ่มีไผสิมัก
เอฟ ซี ได้มัก
อืม
เอฟ ซี เบิ่งหลายอยู่ได้นี่
เป็นได้ได้จะว่าเขาบ่มักเฮาทุกข์เฮายากหรือว่าเฮาบ่งามบ่หรือจังได
เฮาบ่งาม เฮาทุกข์เฮายากเขาเลยบ่มัก
โอ
อ๋อ้
พี่น้องเอ้ย
คันว่ามีลูกบ่มีเมียเอาซาวเซเว่นก็ได้
เย
อย่า
้
โอ้ตาย
เฮ้ย
สาวเซเว่นกับสาวเพชรก็ได้เนาะ
พี่น้องเอ้ย
โดยโสดเด้อบอกให้จีบมันบอก
กันคอย
เออ
ให้ฮู้
เออ
คำคมมาตลอดได้บ่ไทยเอ้ย
ครับครับ
สบายดีตอนแรงๆเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ออกมาเยี่ยมยามถามข่าว ทางน้องเพชรน้องเจ็ดแล้วก็น้องแปดแต่ว่ามื้อนี้อยู่แต่น้องเพชรบ่รู้ว่าน้องเจ็ดไปไสอ่านั่งขะเมาอยู่เนาะคือเห็นงามแท้
งามคือเก่าติ
สบายดีน้องเพชร
สบายดี
อ่าบ่ฮ้อนบ่หรือว่าอบผิว
บ่หนาว
หนาวเออพี่น้องเอ้ยน้องเพชรเพิ่นไปไสคือบ่เห็นเออน้องเจ็ด
เจ็ดไปตักน้ำแล้ว
ไปตักน้ำเออไปแบบมื้อนั้นน่ะบ่
โดย โดย
แบบซุมายไปน่ะเนาะ
โดย
เพิ่นไปเฮิงน่ะบ่
แม่น
อืมจักหน่อยก็สิมาเนาะบ่มาก็สินอนอยู่ป่าเพิ่นบ่จัก เออไปได้บ่ได้ออกไร่ออกสวนบ่
บ่
อยู่
พักมื้อนี้
อยู่เฮือนมื้อนี้
โดย
คือบ่ออกค่ะ
โอ้
เมื่อยแล้ว
เมื่อย
เมื่อยบ่
โดย
มื้อวานนี่ไปไสมื้อวานนี่
มื้อวานนี้ก็อยู่เรือน
วานนี้อยู่เฮือนมื้อนี้อยู่เฮือน
โดย
ตำสิ้น
โดย
พักก็ซ้ำบ่พักคือเฮาว่าเนาะบ่ได้เนาะ
แม่
ตำผาตำแพะ <coughs> ย่านบ่ได้ผาแพะให้แม่ย่า
ว่า บัดสิเอาผัวก็ต้องได้เอาสิ้นไปบ่เนาะ
โดย
โอ
เออ
้
คือเฮาตำได้เท่าใดพื้นเนี่ยก็ไปเบิดนั่นบ่หรือว่าให้ประมาณจักพื้นให้แม่ย่าน่ะ
สิบปลายพื้น
โอ้สิปลายคืนพู้น
อ๋อ
โดย
ให้เพิ่นไปตัดเองเฮาเอาแต่แพะไปบ่หรือว่าตัดเป็นพื้นไป
ตัดเป็นพื้นไป
ปอตัวพี่น้องสิบปลายพื้นเขาบ่ได้เสียเงินให้เฮาติหรือว่าต้องได้ค่ารองเขาบ่มันเป็นแบบใด
ได้ค่าดองหลายก็ให้หลาย สินคันบ่ได้ค่าดองหลายก็ให้น้อย
เออ
โอ
คันค่ารองห้าล้านนี่จักพื้น
้
บ่ประมาณจักพื้นกันห้าล้านกีบนี่
ประมาณจักคืนเนาะ
ประมาณเจ็ดพื้นนี่แหละ
เอ
เอ่อ
อ
ห้าล้าน
คันสิบคันสิบสามล้านได้หลายแน่เนาะ
โดย
คันบ่ได้จักกีบเด้ซะ
บ่ได้ก็บ่ให้คือกัน
โอ้
ต่ำกับเมื่อยกันเนาะเพื่อสิได้พื้นหนึ่งเนาะ
โดย
อืมพี่น้องเอ้ยเป็นแนวนั้นได้ยากเป็นผู้สาวทางอันนี้เนาะทางชนบทเนาะ
โดย
การตำผาตำแพบ่เป็นก็มีบ่ผู้สาวก็ตำผาตำแพบ่เป็น
มี มีอยู่ดอกบางคนเพิ่นก็บ่เป็น
อืม
อืม ซุน้องเป็นบ่เนาะตำหยังก็เป็นเนาะ
โดย
เฮ็ดหยังก็เป็นเบิดติ เป็นเบิดเลยติเฮ็ดหยังก็ มีอยู่บ่บางบางอย่างก็เฮ็ดบ่เป็นน่ะมีอยู่บ่
มีแหล้ว
มีหยังเฮ็ดบ่เป็น
<laughs>
<laughs> มีหยังล่ะเฮ็ดบ่เป็นน่ะ แนวอันนั้นบ่แนว สานกระยังหั่นบ่บ่เป็น
โดย
สานกะเลียหั่น สานกะเลียหั่นบ่บ่เป็น
โดย
โอ้คิด
อันนั้นมันแนวผู้ชายบ่ให้ผู้ชายสอนให้เนาะ
คิดว่า <coughs> คิดว่าแนวอื่นซะเนาะอ่านแล้วคิดลึก
โดย
อืม <laughs> เออ
ยิ้มงามเลยน้องสาวเพชรโอ้ยพี่น้องเอ้ยอารมณ์ดีเนาะเนาะ บ่แม่นน้องกินตูดไก่บ่เนาะ
<laughs> ก้นไก่อะ
เออ
บ่น้องเพชรมีบ่มี เอฟ ซี เพิ่นแชตหาส่งหาบ่
มี
มีอยู่
คนหนึ่ง
คน
คนหนึ่ง
<chuckles>
หนึ่งบ่
โดย
เขาว่าแนวใด
บ่เขาถามหาเฟซสาวเจ็ด ก็ว่าค้นหาเฟซสาวเจ็ดบ่ได้
แล้วมาถามนำน้อง
อ๋อ
โดย
อ๋อ
เออคิดว่าเขาแชตหาน้องบ่แม่นแชตถามเฟซซื่อๆ
โดย
เขาบ่ได้ลบน้องบ่ซะ
<chuckles> บ่
อ๋อ
โอ้ยพี่น้องเอ้ย เอฟ ซี นี่ก็จะเป็นใจจืดใจดำ
มีแต่ถามซื่อๆเนาะ
มาแล้ว น้องส่งให้บ่
ส่งให้แล้ว
เออหลังจากนั้นก็เงียบเลย
โดย <laughs>
<laughs> เออ ซุมอ้ายก็อัปเฟซให้อยู่แต่ว่าบ่รู้ว่าเพิ่นสิค้นหาเห็นหรือว่าทักหาเห็นหรือบ่ หากจักหน่อยหากมีเนาะ ยัง
จักหน่อยจักหน่อยสิมีเองดอก
ยังมีอยู่บ่แฟนเพิ่นน่ะ
บ่มี <chuckles>
บ่มีจะ
ยังโสดอยู่บ่นี่
โสด
อ๋อ
โสดคือเก่า โสดแต่เกิด
โสดแต่น้อยจนใหญ่เนาะ
โดย
เออโต
คิดอยากมีอยู่บ่ซะ
อยากมีคือกันแต่บ่มีไผสิมัก
เอฟ ซี เด้มัก
อืม
เอฟ ซี เบิ่งหลายอยู่เด้นี่
เป็นแนวใดจะว่าเขาบ่มักเฮาทุกข์เฮายากหรือว่าเฮาบ่งามบ่หรือจั่งใด
เราบ่งาม เราทุกข์เรายากเขาเลยบ่มัก
โอ
อ๋อ้
พี่น้องเอ้ย ก็บางผู้ชายบางคนเขาก็เลือกเนาะ
โดย
บางคนก็เลือกบางคนก็บ่เลือก
เออแม่นมันก็หลายกรณี
คือทางทีมงานเรานี่บ่เลือกเลย ทีม
แนวใดก็ได้เนาะว่าซั่นเนาะ
แนวใดก็ได้
ขอแต่เป็นแม่หญิงวะ
เนาะ <laughs> ตาบอดอันหูหนวกเอา
เออ
เออ
เอาไปช่วยเวียกช่วยงานบ่ โอ้สงสัยเนื้อคู่น้องน่ะบ่ทันเกิดสงสัย
เนื้อคู่ยังอยู่ในท้อง
สงสัยก็ว่าอยู่ยังอยู่ในท้องแม่เพิ่นจัก
อ๋อ เนื้อคู่ยังน้อยเนาะ
โดย
<coughs> ยังบ่เกิดพี่น้องเอ้ย
เป็นหยังส่วนหลายสมมุติว่าผู้สาวทางนอกนี่แบบว่าสิบแปด สิบเก้าปีเขาจังว่าเฒ่าเนาะเขาเป็นไงผู้บ่าวเขาบ่มาเด่นบ่
บ่ เขาบ่มาเล่นแหละ เขามาเล่นแต่จุเด็กน้อยนอน เขาอยากมาเล่น
โอ้สิบสาม สิบสี่ปี
โดย
โอ้สิบสาม สิบสี่นี่ถือว่า ลมบ่าวลมสาวเลยเนาะ
โดย
โอ้พี่น้องเอ้ยคันสิบแปด
อืม
สิบเก้านี่ถือว่าเฒ่า
อือ เฒ่าแล้วแหละ
บาดนี้
โอ้โต
สมมุติว่าคิดว่าเฒ่าในรุ่นไหนอีกสิมาดิ่นมาหยอกเฮาบัดนี้รุ่น
รุ่นผู้เฒ่าๆแล้วสิมาเล่นนำ
เออหัวสั่นงกๆพุ่น
โอ้
โอ้พี่น้องเอ้ย ก็แสดงว่าสมพ่อเนาะว่าจังว่าเฒ่าก็ได้หนุ่มก็ได้เนาะคู่ครองเนาะ
โดย
เพราะว่าอายุลักษณะแบบอายุกายบ่ว่าผู้ใดเนาะ
แม่
กายเขตสิว่าอันนี้นะ
เขาเจ้าคือว่าเฒ่าส่ำนั้นนะ
เด็กน้อยส่วนหลายวัยรุ่นนี่เขาบ่มักมาหลินเนาะคันว่าส่วนหลายเขาหลินผู้สาวขึ้นใหม่แม่นบ่
โดย
โอ้พี่น้องเอ้ย
เขามักแบบแบบอันเขาว่าเขาว่ารถก็ตอนใหม่ๆเนาะ
โดย
โต
จีกศพจีกศพเลยนะ
แบบตอนจีกศพออกมาใหม่ๆพี่น้องเพิ่นอยากแบบขี่ตอนใหม่ๆแล้วนะคันว่า
อื ม
คันว่าขี่เทื่อหนึ่งเทื่อที่สองสองเทื่อสามเทื่อนี่บ่อยากเอาแล้ว อยากเอาแบบแกะศพมาแล้วพี่น้องเอ้ย
<laughs> อืมก็แปลกว่าไทยทางบ่ว่าแต่ทางไทยทางต่างประเทศเขามีแต่สิบแปด สิบเก้าปีหรือยี่สิบปีพุ่นเด้เขาจังมีผู้บ่าวมีแฟนนะ
แม่นล่ะ
มีแต่ทางบ้านเฮาหรือทางนอกนี่แหละส่วนหลายเอาผัวแต่น้อยในบ้านก็มีที่คนเอาผัวแต่น้อยนะ
มี
มีบ่น้องบ่
<laughs>
คิดว่าแสดงว่าในเฮือนชุมน้องยังบ่มีไผออกเฮือนบ่
บ่
น้องเป็นลูกสาวกกเนาะ
โดย
ผู้ชายบ่มี
อืม
บ่มี
อ๋อ
มีแต่ยังน้อยๆนั่นแหละบักดำ
มี
<coughs> อ๋อ
มีคนหนึ่ง
ๆ โดย
สองคนก็พอ
โดย
โอ
แต่ก็ผู้หญิงเบิดยังบ่ได้เอาผัวเนาะ
้ แบบลักษณะว่าคันว่านายปั๊บบางเทื่อน้องมันจักสิเอาก่อนเนาะ
ไผสิมัก บ่มีคนสิมัก
อืมเพราะว่าส่วนหลายก็คันผู้บ่ผู้บ่าวเขามาดินอยู่บ่แถวๆนี้
เขามาลิ้น บางมื้อเขาก็มา
แต่ว่า เออเขาก็ดินเขาก็มาแวะที่ชุมน้องมาดินมาหยังนะ
แว แต่เขาอยากหาคนงามๆ
เออ
เขาเห็นขี้ร้ายเขาก็ลง
อ๋อ
เขาขึ้นไปปั๊บซองเห็นปั๊บลงปั๊บเลยเหรอ
โดย
หัวผู้บ่าวได้ได้ผู้บ่าวนี่เนาะก็คนงามก็หลายอยู่นะในเฮือนน้องก็
ผู้สาวสามคนพุ่นเนาะ
อืมย่านน้องน้องของอันนี้น้องมาจักเราหายไว้มาขึ้นมาดินนะ
บ่เราบ่
น้องยังน้องพุทธนะ
แม่นเลาร้ายแหละ <laughs> โดย
น้องพุด น้องพุดร้องไห้บ่
เพราะว่าเราบ่เคยลมเด้ เลาก็ร้ายเลาบ่กล้า
อ๋อ
บ่แม่นเราเรามักบ่แม่นเรามักผู้หญิงบ่
บ่แม่นละมักผู้หญิงบ่จังไห้
อืม
<coughs> บ่รู้นำเลา
อ๋อ
เออเราบ่ได้เคยล่มอีหลีเนาะ
โดย
คงผู้ใดก็มาแล้วเราหายแล้วบ่าวผู้ไทย
อืม
เราบ่อยากล่มบ่เลยเราเป็นหยังหั้นนะ
กินข้าวเที่ยงแล้วบ่น้อง
แล้ว
อืมได้อาหารบ่
บ่ หน่อไม้
อ๋อ
บ่เมื่อยบ่ซุมน้องกินหน่อไม้
เมื่อยแหละ แต่บ่มีแนวสิกิน <coughs> โดย
ก็จำเป็นกินเนาะ
สุอ้ายกำลังว่าสิแวะเข้ามากินข้าวนำได้มื้อเว้นนี่ ย้านน้องบ่อยู่ก็เลยไปพุ่นละ
อืม
ขึ้นไปทางปะโต้ย
บ่ได้นัดแน่เด้เนาะ
อืม
บ่มั่นใจแน่
บ่หิวข้าวอยู่มื้อเช้านี้สุอ้ายคันสุอ้ายแบบมาปุ๊บปั๊บนี่ก็ ย่อข้าวอยู่บ่น้อง ย่อข้าวสู่กินอยู่บ่
โดย
<laughs>
ย่ออยู่อย่างแต่อาหารบ่มีเนาะ
<laughs> แต่บ่มีอาหารโดย
บ่มีอาหารเนาะโอ
หน่อไม้ก็แซ่บได้บ่ไทยเด้หากแต่ว่าทางน้องๆกินตลอดแล้วก็คือว่ามันบ่แซ่บแม่นบ่
้ แม่นแซ่บ
โดย
ชุบไม้กินทั้งๆกินเทื่อหนึ่งก็แซ่บอยู่เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่กิน มาก็ใส่เสียงโดดพี่น้องเลย ห้องว่างๆโลด
บักเลอบักเลอ
พี่พี่มาพี่น้องเกด มานั่งปรากฏกายกลางเวทีก่อนจักบาทได้ไหม เอาแล้ววงจะหอดจะได้จังเมื่อ
มาออดละไม่ออดแล้วไปออดติดกัน
นี่เอาจังได๋ ทุกคนนะ
อ่าน้อง น้องสาวเจ็ด
คือโตใหญ่ก็มือนั่นเว้ย
จากจากอิชิซุ
ว้าวเก่ง หวานพอไปเขาแหบ
เจ้าเหรอ
มันอยากกินน้ำบ่
คือดอกจนไหม
เออ
แนะนำไม่
นี่
เดี๋ยวนะไม่เหรอ
ไม่ได้น้ำตกอยู่พูด ไม่ใช่น้องเจ็ด
โจยเด้อ
เย็ดเด้อ
อืม
แปลว่าหยังตักน้ำ
ต่างน้ำ
เออพ่อเหือแต่เหือแตน เอื้อยจะว่าไปแต่เช้าพุ่นวะหากะมาว่าไปนัดผู้บ่าวนอนเที่ยงหน้าบ่จัก
คือสิแม่
ไปกับไป
ไปกับซีดา
สาวชิดาเออสาวหอบสองพี่น้อง
ตามหาสาวธิดา
เราอยู่ใช่เดี๋ยวนี้นะ
ลาอยู่เฮือน
อืม
จังหน่อยลาสิมาพี่ อืมอ่านมันด่าเขามาไปมาพี่
อืม วันน้องชอบ
มาปรากฏกายกลางเวทีแล้วสองสาว
จำเป็นแน่เลยบ่อยากก็ได้กินบ่
แม่
ยังโสดอยู่บ่นี่นะ
โสด
ดนแล้วบ่ได้มานี่ยังโสดคือเก่า
โสดแถมสด
บ่โสดแต่บ่นี่
สดใจ
ไม่ยังสดบอกพร้าวว่าสด
เออ ทั้งโสดทั้งสดพี่น้อง
ผู้เบาได้มาดินบ่คืนนี้
บ่
ล้นน่ะบ่ เดี๋ยวฮักกับบ้านนี่
คือว่า คือว่าไอเห็นคือว่าน้องทรงว่ามีผู้บ่าวมาเล่นนำบ่บ่มีบ่
ได้ยินเสียงตู้เหาะดังแต่หอดเมืองพุ่น
น้องเพิ่นว่ายังโสดคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ
ด้นน่ะเนาะบ่ได้มาหาเนาะ
แม่น
เอสดา
ไม่เสียงอยากคือเปลี่ยน
มาเตะ
มัน
อยากกินหัวหน้าเม่มน้อยบ่
กินได้ดิมันแหบเลย
เม่มพี่น้องเอ้ย จักทางไทยเพิ่นเอิ้นหยังเนาะ
กินนี่มันแหบคอแหบเลยมันหวานพี่น้องกินบัด
หัวหน้ามันหวานหวาน
กินบัดเดียว <coughs> แหบคอเลยพี่น้องเอ้ย
จักตัวใดสิหวานกว่ากันระหว่างซุมน้องกับหัวหน้าเม่ม
ชุบน้องกับอันนี้มิมนี่ตัวใดหวานหวานกว่ากันชุบน้องบ่หวานแซ่บ มะ มิมกับอ่ามิมกับชุบน้องตัวใดแซ่บกว่ากัน
แซ่บนิ่ม
แซ่บมิม
แซ่บมิม
อ๋อ
มิมแซ่บแซ่บมิม
บ่แม่นชุบน้องบ่แซ่บ
อืม ไอ้ เอฟ ซี เพิ่นตัดสินใจเนาะว่าตัวใดแซ่บเพิ่นว่า
แม่ เอ่อมา น้องสาวเจ็ดก็มาเลยเนาะบัดนี้
ไปมา
ก็มีแต่
เลยจู
สิ
จูอ่ะ
มอบเครื่องที่ เอฟ ซี หรือว่าอ้ายใหญ่เพิ่นฝากมาให้เนาะ
แม่นแม่นแม่น
ก็สิ
เครื่องมีแต่บักใหญ่ซ้ำเจ้าพี่
ก็เครื่องก็เป็นเครื่องมือสองเนาะที่อ้ายใหญ่เพิ่น
เครื่อง เครื่องเครื่องกระสอบนะงานกระสอบ
สั่งซื้อมาให้ แต่ว่าก็
สิว่าว่ามือสองก็บ่แม่นเนาะ
ก็ว่างามอยู่เนาะ
อืมมันยังงามเด้มันใหม่
ก็เครื่อง ยังใหม่อยู่พี่น้องเอ้ย
ก็หลายคนอยู่เพิ่นเอามาขายแต่ว่าเฮาเอามาขายให้เพิ่นน้องเพิ่นนี่ทง สิบพัน
แม่
สื่อสวยนี่ผมไหว
มื้อนี้ไปเบิดมื้อมื้อนี้ก็ไปแจกเครื่องบ่อนเล็กๆน้อย
จุมาไปสองกับทงลำใส่ขี้เหงื่อเด้เบิดยังเหลือสามสองทงเลย
ขายดีแฮงเลย
ทง สิบพัน สิบพันนี่ อืมพี่น้องเอ้ยมีแต่รุ่นร้อยโลเลยใส่ได้เลย
อืม
<laughs> จุดน้องฮอดว่าร้อยโล
เห็นตัวเห็นอยู่
กลัว
แต่จันเพิ่น
น้องน้องเจ็ดจักโลอ่ะ
เลือกมันเครื่อง
ฮะ
เลือกมันเครื่อง
ได้บ่หกสิบ
เดี๋ยวบ่ให้น้องบ่
บ่ฮอด
บ่ฮอดเนาะเออน้องเพชรได้ซะ
บ่ฮู้เด้อบ่ได้
บ่
บ่ได้บ่ได้ติดเบิ่ง
อร่อยโลต้อง
โดย
บ่ได้สั่งขายคือหมูนี่เนาะบ่จัก <laughs> เบิ่งเบิ่งมีอันนี้จะบ่บ่แม่นมีแต่ชุดผู้ชายบ่
นั่นนะ
บ่พี่น้องเอ้ย สบายดีน้องชิดา
สบายดี
อ่า
ตะกี้กับผัว
มาแต่ตักน้ำพี่น้องเอ้ยอันนี้ว่าน้องๆอยู่
เจ้าใช้แค่งานยืนจัง
ทีมงานเฮาก็ไปขายเบิดมือ
พี่ขายให้น้องน้องสาว
กับ กระเป๋าอันนั้นน้ำถุงลำน่ะเต็มเต็มมื้อเช้านี่เบิดยังเหลือสองถุงสามถุงเนาะ
ยังเหลือตัวนี้เครื่องพี่น้อง
ซองกระเป๋าพุ่นเนาะ
โอ้ขายขาดถุงสิบพัน สิบพันพี่น้องขายเล่ออก
ไกลเลย
เครื่องนี้ยังประมาณ สามสิบสี่สิบโตนี่อยู่นี่เนาะพี่น้องส่งสิบปลายโต
อืม
ทงหนึ่งสิบปลายโตพี่น้อง
บ่มีแต่เสือน้อยกับส่งน้อย
ก็
<laughs> พอบ่ฮู้ว่าซุมน้องไทยเบอร์ใด
กับ
เบอร์สอง
อันนี้สองทงเนาะ อืมสองทงกับทงหนึ่งครับ
แน่ได้สาวสิดาอยู่เฮือนนี่ก็ยังบ่จักว่าจักคน
อ่ะ
เราลมหลดกินนี้เรามายื้อ
เออ
รถเราลม
ผู้ดีสามพันเนาะนี่เด้อสองถุงนี่เด้อถุงสิบพัน
มาขายให้ได้นี่
ขายให้คนกันเองเนาะ
เออ แม่นแม่นซื้อขายให้คนเองอยากซื้อบ่อยากซื้อต้องเอาเงินมาอยู่แล้ว
อืมพี่น้องเอ้ยแจกจ่ายกันไปน้ำมกน้ำใจเนาะมาไทยเนาะ
แม่นแม่น
ทางอ้ายเพิ่นอยู่ต่างประเทศเพิ่นแหละ
แกลิซ่า
ก็ขอบอกขอบใจทั้งอ้ายใหญ่เพิ่นเฮา ที่ให้ทางทีมงานเฮามาเป็นสะพานบุญเนาะ
แม่นแม่น
อันมาเยลี
อืม
ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
ให้ เดี๋ยวต้นอยู่ปัน
แม่นยังเข้าเซ็นบ่
เขาเสร็จมา
ย่านว่า
โอ้โห
หัวมันจะขึ้นนี่เพิ่นยันว่าเข้าเซ็นเด้อขึ้นนี่เพิ่น
อันเล่าบุแกแคว
เออ
อ่ะพี่น้อง
อ่ะมีแต่ให้เพิ่นหับเอาเลยหับเอาเอาเอา
เอาครับเอาเนาะ
อ่ะเด้อ
เอาครับเอาก็ขอบอกขอบใจ
อ่ะ
เลยเด้อนี่เรา
ใจยัง
ขอบใจ เอฟ ซี
ขอบใจเด้อ เอฟ ซี ทุกคน
ขอบใจ
เอาไหมไหม
<coughs> บ่แม่น F ขอบใจ เอฟ ซี ทุกคนนะขอบใจ เอฟ ซี ที่ฝากเครื่องมาให้น้องว่าสิ เออบ่แม่นบ่แม่นขอบใจว่าทุกคนนะ
เข้าเซ็นพี่น้องเอ้ย
นี่หัวอยู่
อ่ะหัวหัวจะหัวจะ
แต่เราไปจันวิจิเอาไหมเอาไหม
หัวให้หมด ฮะ
ไปบ้าน
เอาเอา
ขอบใจเด้อว่าสิ
หนึ่งสองสาม
ขอบใจเด้อ ขอบใจเด้อ เอฟ ซี ที่พากเครื่องให้น้อง
อืม
อืม
ขอบใจหลายๆพวก
พี่เนี่ยมาพี่เออ
แล้วก็อวยพรให้เพิ่นให้อยู่ดีมีแฮงว่า
เออ
ขอให้อยู่ดีมีแห้งนอนหลับขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ให้
ว่าไป
เย้ย
ได้เงินแสน
เออ
เอ้ยสุขภาพแข็งแรง
ร่ำรวยร่ำรวยไปเลย
ว่าไปเลย เออ
บ้างเขาเขาจะมักเว้าหยอกกันเนาะเวลาเว้าเนาะ
เออ
สีดาแล้วจะโอนกวลิเกะ
เออ
อืมพี่น้องเอ้ย
เอา
คำคม
เอาว่าอวยพรอีกอวยพรต่อไปอีกคักแล้วคักแล้วถึงแล้วเอาเอาพรต่อไปอีก
เออนั่นแหละถึงทางแล้วถึงทางแล้ว
เออถึงแล้วถึงแล้วต่อไปอีกเอา
เอาไหมเนาะไหม
ขอ ขอให้ถึงเลขถึงเบอร์ว่าไปแล้วเนี่ยมันดีเนาะบ่ให้เจ็บ
เออแนวมันดี
ขอให้ถึงเลขหกโต
บ่ให้ไข้
เออบ่ให้เจ็บไม่ไข้
เออ
บ่ให้เจ็บไหมไก่
ไปอ๋อ
คันบ่มีลูกมีเมีย
คันบ่มีลูกบ่มีเมีย
มาเอาหน่อยเด้อ
มาเอาน้องก็ได้
หันว่ามีลูกว่ามีเมียเอาซาเซเว่นก็ได้
เย
อย่า
้
เอ้ย
เฮ้ยพี่น้องเอ้ย
สาวเซเว่นกับสาวเพชรก็ได้เนาะ
โดยโสดเด้อบอกให้จีบมันบอกให้ฮู้
กันคอย
เออ
คำคมมาตลอดได้บ่ใช่
ครับคม โอ้พี่น้อง
ก็ขอเป็น เอฟ ซี ก็อยากฝากเครื่องนั่นฝากนั่นฝากนี้มาให้ตลอดเด้อคันเว้าเด้อนี่เนาะบ่ไทยเนาะ
แน่เนาะ เว้าม่วนเว้าหัวพี่น้องเอ้ย
อวยพรให้ตลอดซ้ำยะคู่อยู่วัดเอาซื่อๆ
เออ
โอ้โห
เนาะก็ขอบใจทางอ้ายใหญ่ปะเนาะบ่ไทยเนาะที่ว่าอันนี้เวงานก็ให้ประสบผลสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่าง
แม่นๆๆ แม่น
คิดสิ่งใดก็ให้ได้สิ่งนั้น คันโสดแต่แท้บ่ทันมีลูกมีเมียก็มาเอาน้องสองคนก็ได้เด้ออ้ายเอ้ย
แม่นๆๆ ขอให้เฮงๆรวยๆให้ประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงานเนาะพี่น้องเนาะก็ขอให้รวยกว่าเก่าเนาะแล้วก็
สู้สู้
โอนเงินมาให้ทางทีมงานเฮามาช่วยเหลือทางอยู่ในเขตชนชนบทเนาะพี่น้องเนาะ
แม่นหรือว่าซื้อของอยู่ของกินก็แล้วแต่
แม่น
มันมีเครื่องผู้น้อยผู้ใหญ่ผู้ใดใหญ่ก็ใส่ตัวใหญ่ผู้ใดน้อยก็ใส่ตัวน้อย
เครื่องนี้เพราะว่ามันบ่ฮู้ว่ามันเป็นไปได้บ่ได้เนาะก็มีแต่เลือกใส่เนาะตัวใดมันใส่ได้ก็ใส่เนาะ
อืม เขาว่าหยังภาษาไทยบ่บ่มีใส่มีเสือนะ อ่าก็ฮอดมือฮอดอันนี้เพื่อนน้องนะ
โอ้โหโหโห
ก็ทางทีมงานก็มาส่ง ฮอดมือฮอดเรือนของน้องแล้วพี่น้องเอ้ยก็
ปลาหัวตลอดพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็สิปิดไปซ้ำนี้ก่อนเด้อ
มักยิ้มมักหัวแต่มักตัวลูกเขา
<laughs> ปลาคำคมมาตลอดน้องเจ็ดนี่ ย่านย่านน้องเจ็ดแล้วสิได้คู่ได้ข้องก่อนเอื่อยนี่บ่จักแม่นบ่น้องเพชร
โดย
เหียบคอมันความภาพ
เพิ่นค่าลมดีนะครับพี่น้องเอ้ย
เล็งย่ำช่องทอนเหียบคอ
น้องๆก็ยังโสดเปิดใจให้เก่ายังบ่มี เอฟ ซี แชทหาจำนวนนี้เนาะมีบ่
บ่มีแล้ว
บ่มีเนาะเป็นได้บล็อกเบิดแล้ว
เดี๋ยวนี้มิด บ่บ่ได้บอกแต่เขาเจ้าบ่ได้แชตมา
เออ อ่าก่อนไผอยากล่มก็ทักแชทหาน้องเด้อพี่น้องทางน้องเจ็ดแล้วก็น้องเพชร Facebook ตามเฮาเคยอันนี้แหละคันบ่ฮู้บ่หยังก็
เต่าโอเจ็ดได้
ทักแชทหาทีมงานเฮาทีมงานสิส่งให้เพื่อความสะดวกสบาย คลิปนี้ก็สิปิดไว้ซ้ำหนึ่งก่อนขอมกขอบใจพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามมาเบิ่งรับชมให้กำลังใจจังพ้อกันใหม่เทื่อหน้าเด้อพี่น้องก็อยู่ดีมีแรงเบิดสุผู้สุคน
ไม่ตี ตีจัด